วันนี้ได้ไปซื้อมุ้งมาเปลี่ยนให้แม่สามสีนวลละใหม่มาแล้ว เป็นมุ้งผ้าขนาดเล็กกว่าที่เคยกางให้แม่ดวงดี ตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นใบนั้นมุ้งใหญ่ไป <laughs> ขนาดกางครอบกรง แต่ตอนนี้มุ้งนั้นเข้ามาในนี้ไม่ได้ เพราะในนี้พื้นที่ตรงนี้เล็กกว่า แคบกว่า หลวงปู่ก็เลยไปซื้อมาใหม่ ซื้อมาหนึ่งหลัง ขนาดกว้าง เมตร 50 คูณ 2 เมตร ก็มากางตรงนี้ได้พอดี กางนี้ได้พอดี น้องเหมียวจะได้เดินเข้าออกเข้าห้องน้ำ มากินอาหารได้เนาะ คือแม่เขานั่นนะ แม่สามสีนวลจะได้เดินมาเข้าห้องน้ำ กินอาหารภายในนั้นได้ ครั้งเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้กางมุ้งเป็นมุ้งหลวงปู่นะ มันมุ้งกระยุ่มอยู่กลาง ตรงกลางทีเดียวเนาะ เหมียวจะเดินเข้าเดินออกก็ยากเลย อันนี้เลยซื้อมาใหม่ละ เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ <coughs> คือมุ้งเขาก็จะมีหลายขนาดนะ หลวงปู่ซื้อขนาดเล็กสุดแล้วนะ อันนี้เล็กสุดคือเมตร 50 คูณ 2 เมตร เป็นหลังลักษณะนี้เนาะ มากางไว้ให้น้องเหมียวได้เดินเข้าออก เข้าออกมากินอาหารมาเข้าห้องน้ำภายในกรงนี้ได้ ตอนนี้ก็กางเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ตอนที่กางนั้นไม่สามารถถ่ายได้เนื่องจากว่า <laughs> พื้นที่ในนั้นคับแคบ คับแคบก็เข้าไปก็หลวงปู่ด้วย น้องเหมียวด้วย ก็เหมียวเขาก็ห่วงลูกด้วย ใครไอแคกๆ เนี่ย โอ้ เหมียว หลวงปู่จะพาไปทำหมันก็ไม่หายกันสักทีเนาะ มันไม่หายแล้วเขาก็มีอาการจะติดพันติดสัตว์กันด้วยนะ เดี๋ยวปู่ก็จะเข้าไปดูลูกของแม่สามสีนวล จะเข้าไปถ่ายได้ไหมลูก เมื่อกี้ก็เขาก็ไม่ยอมให้ทำเหมือนกัน เขาขู่ตลอดเลย แต่ก็ฝืนทำเพราะว่าจำเป็นต้องทำ ถ้าไม่ทำแล้วเขาเดินมาอึดอัด แล้วเป็นมุ้งผ้าด้วย เขาก็จะเข้าออกยาก ทีนี้เลยทำให้เป็นมุ้งผ้าอยู่ริมๆ ขอบแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ เขาขู่อยู่ตลอดนะ ห่วงลูกมากเลยครับ ตอนนี้ปู่เข้ามาในกรงแล้ว เข้ามาในกรงแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดมุ้ง เขามองไปข้างนอก เห็นเพื่อนๆ เขาอยู่ข้างนอก เขาขู่เพื่อน ขู่เพื่อนด้วย ขู่คนที่เข้ามาหาเขาด้วยนะ เป็นไงบ้างลูก แม่สามสีนวล สามสีนวล หลวงปู่ขอดูลูกหน่อยได้ไหม <laughs> เปิดไฟหน่อยดิ เปิดไฟแล้ว ดูได้ไหมลูก เปิดไฟได้แล้ว เปิดได้ ไม่กลัว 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 ปู่ไม่ทำอะไรลูก มาเยี่ยมมาดูเฉยๆ ลูก เยี่ยมดูเฉยๆ เนาะ สงสัยไม่ได้เห็นแล้ว <laughs> แต่ไม่ได้เห็นเนาะ เขาจะขู่ หลวงปู่บังไว้ก่อนลูก เอาผ้าบังไว้ เอาม่านมา เอาม่านบังไว้ลูก ม่านบังไว้ เห็นดูดิ ดูดิ เห็นลูกไหม ลูกไหม ลูกน้อยๆ อยู่ไหนเอ่ย ออกมาแล้ว <laughs> เขาไม่ยอม <laughs> เขาไม่ยอมให้เห็นลูกนะ ไม่เป็นไรนะ เขายังหวงอยู่ เพิ่งคลอดได้วันเดียว เราหวงลูกอยู่นะ ก็ลูกก็เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ นะ แต่กล้องจับไม่ทัน ไม่เป็นไร ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะ ที่มีความรัก ความเมตตา มีความห่วงใยน้องเหมียว น้องเหมียวน้อยก็จะพยายามขึ้นไปทำไมลูก แม่เขาห่วงลูกรู้ <laughs> ผ้าบังข้างนอกด้วย เขากลัวนะ เขากลัว เด็กๆ ก็เล่นกันอย่างดีแล้ว เล่นกันกุ๊กกักกุ๊กกัก ตอนนี้ฝนตกแล้ว ฝนข้างนอกตก ฝนข้างนอกตก เด็กๆ ก็อยู่ในนี้กัน ก็อยู่ในนี้กันนะ อยู่ในการถนนอีก หลวงปู่ไปดูถนนกันเนาะ ตอนนี้ก็นอนกันเป็นแถวๆ เลย นอนเป็นแถวๆ นอนในตะกร้านี่ เอาเต็มเลยนี่ นั่นอุปกรณ์ฝนเล็บลูก อุปกรณ์ฝนเล็บกลายเป็นที่นอนเหมียวไปแล้ว <laughs> นอนกันเนาะ นอนกันเนาะ มันพักผ่อนกันแล้วนะ เพราะนอนสบายแล้ว นอนสบายนะ นอนเปลก็มี เปลไม่นอนเหรอ นอน อันนี้นอนในกองเล็กๆ นี่เถอะ ก็มาเยี่ยมแม่สีหมอก แม่สีหมอกจะใกล้คลอดแล้วยังลูก โอ้ ท้องใหญ่อยู่แล้ว ท้องใหญ่แล้ว ท้องใหญ่แล้วเนาะ แม่สีหมอกมีสี่เหมียว มีลูกอยู่ในท้องสี่เหมียว <laughs> ลูกอยู่ท้องสี่เหมียวเนาะ หมอว่าอย่างนั้น หมอว่าสี่ลูกสี่เหมียว มาเยี่ยมแม่ดวงดีสิ แม่ดวงดีมีลูกห้าเหมียว ลูกห้าเหมียวหลับอยู่ใช่ไหม ลูกน้อยหลับอยู่ แม่ดวงดีไม่หวงลูกเลยเนาะ ดีเนาะ หลวงปู่มาปุ๊บ ลุกให้หลวงปู่ถ่ายภาพพอดี FC จะได้เห็นเนาะ FC จะได้เห็นความน่ารักของเด็กน้อยทั้งห้า นอนอยู่ตรงนี้กันเนาะ นอนอยู่ตรงนี้กัน หลวงปู่ก็ขอนำภาพบรรยากาศนี้ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเด็กๆ เขาจะได้นอนหลับ หลวงปู่ก็จะได้ไปทำภารกิจของหลวงปู่ต่อ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกกันทุกท่านทุกคน สาธุ พักผ่อนลูกเนอะ พักผ่อนลูกนะ หลวงปู่ไปละเนาะ พักผ่อนละเนาะ ฝนตกปล่อยๆ อากาศดีลูก ฝนตกอากาศดี <laughs> เมียก็นอนหลับกันเนาะ หลับตรงนั้นหลับตรงนี้ ใครไม่หลับก็กิน ก็หิวก็กินได้เลยเนาะ มีอาหารเม็ดใส่ถ้วยใส่ถาดไว้ เป็นพระสถานวัด ข้างบนมีใครนอนไหม ข้างบนมีใครนอนไหม ไม่มีเหรอ อ๋อ ไม่มี ไม่เป็นไรเนาะ ครับ ก็เป็นความสุขของน้องเหมียวเนาะ ได้อยู่ในสถานที่ปลอดภัย อยู่ในสถานที่ปลอดภัย ปลอดภัยจากอันตราย แต่โรคภัยยังเป็นกันอยู่เนาะ โรคภัยเป็นกันอยู่ ก็รักษากันต่อไปครับ ขออนุโมทนาสาธุ ผมขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีความสุข ทุกการทุกคนทุกท่าน สาธุ